ก็คือข้ามข้ามกลับมาที่รถเปิดประตูแล้วก็จะไปกินข้าว แล้วคนขับเขาก็พูดว่าเออกระเป๋าเขาอะหายกระเป๋าอยู่ไหนหนูทำร่วงหรือเปล่าหนูก็เลยบอกว่าหนูไม่ได้ทำร่วงก็คือเปิดประตูก็ช่วยกันดูค่ะเขาก็บอกว่าหนูไม่ได้ทำร่วงเขาเลยบอกว่าเขาเอากระเป๋ามาแต่กระเป๋าเขาไม่อยู่ก็เลยบอกให้เขาโทรหาพ่อให้เช็คกับพ่อว่าได้เอามาจากที่บ้านหรือเปล่าเขาก็ยืนยันว่าเขาเอามาเพราะว่าระหว่างที่มาบ้านเนี่ยจอดติดไฟแดงอ่ะเขาก็เปิดกระเป๋าฉีดน้ำหอมอยู่อืมจากนั้นก็เลยเจ้าของบ้านนะคะเขามาพอดีก็เลยขอเขาดูกล้องเขาก็เลยดูไล่ๆดูให้เขาบอกอ่าใช่มีคนมาแอบเปิดประตูแล้วก็หยิบไป
อืมไอตอนที่แอบเปิดประตูเนี่ยแสดงว่ารถเราไม่ได้ล็อกใช่ไหม
ใช่
ใช้เวลานานไหมครับทำไมทำไมถึงไม่ล็อกรถอ่ะ
หนึ่งนาที <laughs> คือกะว่าจริงๆอะเขากะจะมาจอดแล้วรับหนูไปเลยแต่หนูอะยังทำแบบยังเคลียร์ของในบ้านไม่เสร็จเขาก็เลยเอาเก้าอี้แคมปิ้งอะ
ครับ
ลงไปให้ที่บ้าน แค่หนึ่งนาทีเองค่ะอืมใช่
หนึ่งนาทีแล้วก็กลับมาขึ้นรถ
ใช่
สิ่งของในรถมีอะไรหายไปบ้างฮะ
มีบัตรประชาชนบัตร เอ ที เอ็ม ใบขับขี่แล้วก็เงินสดนิดหน่อยค่ะแต่ว่ามีบัตรคอนเสิร์ตบอกรักอะค่ะ เออประมาณยี่สิบใบ
เอ่อมูลค่ารวมๆแล้วประมาณเท่าไหร่
ประมาณหมื่นสองค่ะ
หมื่นสองที่หายไป
ใช่ค่ะ
ครับจากเหตุการณ์นี้ครับอยากจะฝากอะไร กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ้าง
อืมจริงๆแค่เสี้ยววินาทีเราเราก็ไม่คิดแต่เนาะว่ามันจะมีโจรมาขโมยอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกท่านก็ รักษาทรัพย์สินตัวเองล็อกรถนะคะเป็นไปได้ให้ล็อกรถทุกครั้ง ค่ะ
แค่นาทีเดียวก็ต้องล็อกเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ